สุขสบายดีท่านผู้ชมพบพ่อกับซองซานีป่าเด้อบรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมเอ้ย หาประตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแหละท่านผู้ชม แต่มื้อนี้คือแดดแดด มื้อนี้ซานีสิไปรับจ้างดำนาท่านผู้ชมเพิ่นจ้างวันหนึ่งแปดสิบพันกีบเนาะ แปดสิบพันกีบในไทยเนาะเบิ่งซานีสิคิดกัน ร้อยหนึ่งก็ห้าสิบพัน ห้าสิบพัน เศร้าบาท ทีนี้คิดกันได้ท่านผู้ชม ร้อยหกสิบบาทท่านผู้ชมผลจ้างดำนาร้อยหกสิบบาทเนาะสนีก็สิไปดำเมื่อวานในสนีไปลบกะให้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเมื่อนี้ต้องมาดำนาให้เพิ่นนำเพิ่นยังบ่ได้จ่ายเงินว่าซั่นสนีก็สิไปดำนาให้เพิ่นเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้สนีสิหากินข้าวกินน้ำก่อน เพราะว่าอัน เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิไปดำนาเลยเนาะท่านผู้ชม จักสิมีหยังกินท่านผู้ชม <coughs> มาท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็สิมาอั่น มาปาดเนื้อมาปาดอัน เอ็นท่านผู้ชมเพราะ <laughs> เอ็น
ปาดยัง ปาดยังก็บอกหักสิปาดเอ็น
ปาดเอ็น <laughs> ท่านผู้ชมเมื่อวานนี่นะเด้อเฮาจะให้ฟัง เอ็นหยังเอ็นคุ้ยท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี่มีคุ้ยอา คุ้ยอาแบบเพื่อนแต่ใต้โผ แบบว่าคุ้ยไปกินนั่นจังเจงยีน เกงยีนแหละผู้เจ้านะบัดบ่ฮู้ว่าคุ้ยกินท่านผู้ชม มาแล้วแหละกางเกงยีนน่ะมาคาบ่อนคอนั่นแหละคุ้ยแม่บ้างใหญ่ท่านผู้ชมไปตาอีกตาสิได้ ตายท่านผู้ชม ไปพ่อผู้เจ้าไปพ่อจนท้องไข่แล้ว ก็เลยให้เอื้อยให้น้องนะซอยกันว่าซั่น เฮาก็ซอย เฮาก็ซอยบ่ได้บ่ได้หลายดอกเอื้อยน้องซอยแบบว่ามันหลายคนนะท่านผู้ชม
ร้อยร้อยหนึ่ง
เฮาก็ เฮาก็ซอยเพิ่นอัน
จักร้อยบ่แม่
ห้าร้อยท่านผู้ชมเพิ่นมาป้าไว้ให้ห้าร้อย
ห้าร้อยบ่ร้อย
ห้าร้อยก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่า เนื้อยังมันก็โอ้ยมันจักมันตายแต่ตอนใดท่านผู้ชมพระเจ้าเพิ่นบ่เห็น เฮาก็เลยสิมาเฮาก็เลยต้มตีนนะคะต้ม ต้มก็ต้มตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ เมื่อเช้านี่ก็ต้มเมื่อคืนนี่ก็ต้ม ต้มจนเปื่อยไปแล้วแหละท่านผู้ชมเอ้ย วันเฮาก็สิมาหั่น มาหั่นแล้วก็สิเฮ็ดแจ่วท่านผู้ชม เฮ็ดแจ่วกินข้าวยามมื้อเช้ากับแม่ใหญ่จื้นเพราะว่าทุกคนก็ ไปเวียกไปงานไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย แต่ละคนไปเวียกไผเวียกมัน ตื่นเช้ามาก็ยังแต่สนี่กับแม่ใหญ่จื้นนี่แหละตอนนี้นะ กำลังอยู่น้ำกันอยู่
แม่ชื่อ ก็เฮ็ดกิน
แม่ยายจื้นก็เฮ็ดกินสิไปวัดอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ยสนี่เนี่ยกินข้าวผู้เดียวอีกแล้วเบิ่งคักแล้ว
มาแต่ไปวัดแม่จื้นก็สิไปหาหาหยังต่อ
ฮะ เจ้าสิไปไสแม่ โอ้ยอย่าเจ้าหาว่าเจ้าเมื่อยเจ้าจะไปได้โลกาเด้อยาย
เมื่อยก็อดเอา
สนี่นี่กินข้าวแล้วแหละสนี่ก็สิไปเวียกท่านผู้ชม ไปเวียกหยังเฮาสิไปดำนารับจ้าง เพิ่นจ้าง แปดสิบ แปดสิบพันกีบ เป็นเงินไทยก็จำนวนร้อย
ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่า
ร้อยหกสิบบาทแม่นบ่แม่ร้อยหกสิบบาท
เออ
ประมาณร้อยหกสิบบาทเนาะท่านผู้ชม เพิ่นว่าว่าอยู่ไทยนะ ลกกานะมัดหนึ่งหาบาทแม่อุ้ยอยากไปลกดิ
โอ้ยเป็นบาทเนาะ
เอาสิไปลกก็ไม่ใหญ่จืดเลยท่านผู้ชมเอ้ยอยากไปลกให้ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี อยู่ไทยเด้อ ไปลกโอ้เห็นแม่ใหญ่จืดตัวจริงยันเพิ่นปบอยู่ยาย ยายไปปะเสียงดังอยู่แถวอันตะกะน่ะ เขาเสียโอ้ย
ขั้นความง่ายมาง่ายแล้วมาเอาแม่ยายจืดน่ะเด้อ
<laughs> เพิ่นว่าแม่ยายจื้นว่าคันว่าไปง่ายมาง่ายมาเอาแม่ยายจื้นไปในเด้อว่าซั่น เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากไปเที่ยวบ้าน ไป
ลูกกะ
ไปทางไทยพุ่นแหละ ไปลกกาลกมงน้ำเพิ่นน่ะ เฮาก็เคยไปตะกี้ท่านผู้ชม แต่ว่าขวมได้โห ย้อนขึ้นหลังกับประมาณห้าปีบ่แม่
อืม
เคยไปอยู่ได้ท่านผู้ชมเลยไปกับป้า ป้าพาไปนี่นะแถวใกล้ๆนี่ แถวอันเขมราชนี่ท่านผู้ชมเฮาก็เคยไปนะ เขมราชไปอัน ไปเกี่ยวเขาที่เฮาไปนะ
แม่ยายจืดไปฮอดตะการพุ่นเด้อ
โอ้ มียายจื้นแห่งไปฮอดตะการมาสั่น ว้าวอีหลีนี่แม่เจ้า
บ้านเมืองเก่าพุ่นแล้วบ้านเก่าพ่อใหญ่พุ่นแล้ว
โอ้
โน่นสว่างโดนสังพุ่นแล้ว
อืมแม่ยายจื้นว่าเคยไปบ้านเมืองเก่าว่าสั่นท่านผู้ชม บ้านโนนสว่างเคลื่อน พ่อใหญ่เฮานะที่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วนะแม่พ่อเขาแม่ใหญ่จื้นนะเพิ่นอยู่ทางไทยเพิ่นได้ท่านผู้ชม
ไทยพุ่นเด้อ
เพิ่นอยู่บ้านโนนสว่างตะกี้เพิ่นก็พาลูกพาเต้าเพิ่นเมื่อเมื่อหาญาติเพิ่นอยู่บ้านโนนสว่างเพิ่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย
แม่ยายจืดก็ได้ไปคือกัน
อืมแม่ใหญ่จื้นเจ้าก็ไปบ่ยาย
ไป
อืม ไปหาญาติเพิ่นว่าไปเกี่ยวข้าวบ่แบบตอนน่ะ
เกี่ยวเขา
ถ้าที่จริงน่ะก็เพิ่นอยากไปเยี่ยมเยี่ยมญาติเพิ่นนำอะไรท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยพาลูกเพิ่นไป พาแม่ใหญ่จื้นไป ไปเยี่ยมพาไปบ้านเก่าเพิ่นไปหาญาติเพิ่นญาติพี่น้องเพิ่น
ไปบ่ได้เฮิงได้บ่ได้เฮิงได้ไป
บ่ได้เฮิงบ่แม่
อืม
ไปหวังตอนใดแม่
ห้าหกปีขึ้นหลัง
โอ้ จังซ่านบ่ยาย พ่อใหญ่พาไปพาไปแล้วเหรอเฮิงบ่แม่เพิ่นจังได้เสีย
มากับมาได้ปีหนึ่งสองปีแล้วก็เสีย
โอ้แปลว่าเราอยากไปเบิ่งเนาะยาย อยากไปเบิ่งตะกี้บ่อนตัวเองเคยอยู่เคยเศร้าหาเพราะว่าเราเกิดอยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่น
หายหน้าพ่อแม่เราก็มี
ไหนาตากะก็มี
เพิ่นน่ะขายแล้ว
เพราะว่าหญ้าคายเนาะแม่ หญ้าคายท่านผู้ชมแม่แม่แม่ของวันพ่อใหญ่นั่นแหละคาย แม่เพิ่นคายมาอยู่เมืองลาวเพิ่นก็เลยมานำ มานำแม่ก็เลยได้เมียลาวบ่แม่ พ่อใหญ่นะ
เมียไทยคือกันนั่นแหละ
เมียกะไทยบ่ เฮ้ยแม่นบ่ แม่ใหญ่เป็นคนไทยหรือคนลาว
เออแม่ใหญ่เนี่ยพ่อได้ว่าแม่แม่ยาน่ะ
เออ บ
ไทย่
แม่ใหญ่เฮานี่
ลาวนี่แล้ว
มาได้เมียลาวท่านผู้ชมเพิ่นมานำแม่เพิ่นเนาะ มานำแม่เพิ่นก็เลยได้เมียลาวท่านผู้ชมคือแม่ใหญ่เฮาเองเนาะแม่ใหญ่เฮา เพิ่นได้ผัวคนไทย ตอนนี้นะพ่อใหญ่เฮาก็เสียแล้วท่านผู้ชม บ้านเมืองเก่าก็เป็นบ้านของพ่อใหญ่เฮาแต่ว่าเคยไปหลินไปชมไปเกี่ยวเขาแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ไปกับแม่ไปไปกับพ่อเพิ่น ไปเบิ่ง คู่มื้อนี่คันแม่นพังวิทยุแล้วเนาะแม่ แม่นพังวิทยุนะแม่ใหญ่จื้นยังจมคิดฮอดพ่ออยู่นะท่านผู้ชมเพิ่นว่าว่าอันนี้ก็ อันเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องอัน บ้านเมืองเพิ่นน่ะได้แวะ
อืม
แถวอันเขตอำเขตอันละเรื่องนดท่าประมาณนี้เนาะแม่เนาะยังกินฮอดพ่อใหญ่อยู่ได้ท่านผู้ชมไหม พ่อของแม่ใหญ่จื้นนี่ อื
แม่ตา
ม
แม่ตาแล้วก็ลาตีเขาเหมือนนั่นแล้ว
ญาติพี่น้องบ่แม่
แม่ใหญ่จอย
อืม
แม่ใหญ่สม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
แม่คุณโนด
ยายจื้นจมคิดฮอด
แม่คุณโนด
อืม
ที่เพิ่นก็มาสอนลูกศิษย์อยู่ที่ได้สลุมานที่ได้คุณโนดตะกี้
โอ้
บัดวันศิษย์วันเสาร์ละเพิ่นก็เมื่อ
โอ้จังซั่นบ่ยาย
เออ
ญาติญาติอันพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บ่แม่
เออ
อืมท่านผู้ชม นี่จื้น ตะกี้เขาไปเกี่ยวข้าวอยู่พุ่นนะเพิ่นเพิ่นจ้างว่าหนึ่งเท่าไหร่ยาย หลายปีเลยเนาะยายเนาะ
จักคือว่าวันละร้อยปลายบ่หรือสองร้อยแม่ก็บ่จักลืมเลย
วันละร้อยห้าสิบบ่
ร้อยห้าสิบ
หรือว่าร้อยเศร้าประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ตะกี้ เดี๋ยวนี้นั่นเพิ่นว่าขนาดดำหน้ากันยังวันหนึ่งอันสามร้อยแล้วเพิ่น ชะนีขึ้นไปง่ายชะนีอยากไปดำนาเนาะท่านผู้ชม หน้าหน้าชะนีสิปล่อยไว้ซะก่อนเนาะไปดำนาก่อน อ้าสำนีก็คือสิพอแล้วเนาะยาย ได้หลายเติบ
อันนี้มันเป็นน้ำยางลอยใส่ได้บ่
ใส่ได้มันเป็นซีอิ๊ว
น้อยหนึ่งบ่
เจ้าอย่าเอาบีงัวใส่ได้ยายยายจืดเพิ่นพัดกะเพราท่านผู้ชม
ห่วย
อืม เมื่อนี้จักเพิ่นสิพัดกะเพราลงวัดอย่าเอาบีงัวใส่เด้อ ระวังผ่าอาจารย์นั่นแหล่นนี้นะบีงัวไปสดบาทหนึ่งก็คือคมแท้
บอกแล้ว แล้วบอกเอาออกก็คือ เอามาไว้
ตกลงท่านผู้ชม
สิลงมาใส่
ไป สำนี่คือสิพ่อแล้วแหละอ่ายายจืดลงมือ
แง่บักถั่วลงนี่
จะเอายังใส่เลยนี่
จัก
ฮะ
จักมันยังใส่นี่แหละเครื่องมันกันนี่แหละ นี่แหละบอแมนบีบ่ตัวนี้
บอบแมนผู้บีเขาเลี้ยวเห็นอยู่ใน อย่าเอาบีงัวใส่เด้อ
บีอะไรแหละ
ยังคือจืดๆท่านยาย
จ้ะ
แต่ว่ามันสิอร่อยอยู่หรอ อืมยายจืดลงมือผัดกะเพราเองเลยท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง พี่ข้าวลงวัดกับพี่ข้าวไปหา ทำงานอีกคือเก่า
ว้าวว้าวว้าวไปหาทำงานท่านผู้ชมทำงานยังได้ยายจืด
ทำยังกระทำโลกะดำนาน
โอ้ยายจืดสิไปลกกาดำนาบ่
ไม่ใช่ชื่อนะสิย้ายธงแล้วมันบ่ไหว
โอ้สิไปท่องไม้
ไปทงใหม่มันบ่ไหวบ่ไป
อื
ไป
ม
เจตะสร้าง
นะเป็นตาสร้างเขาอีกไร เป็นตาสร้างก้าเลยนะได
สร้างกา
ก้ามันห่างมันน้อยแมันบ่
ถ้ามันห่างแม่ยายจื้น
อันมีคนมาบอกว่าก้าบ่อนเจ้าสิไปนี่ที่ลกง่ายว่าสัญญาย
เออเข้าบ่ตัวสิไปเบิ่งอยู่ยันแต่เข้าตัวหั่น
ยายก็เอาอันเสื้อหน่อยไปนำเด้อเจ้าก็อุ้มเสื้อหน่อยนั่งเขาบอกมีเตียงนั่งในห่มบ่วง เจ้าก็เอาเสื้อหน่อยไปนำแล้วก็ เจ้าก็เอาเสื้อหน่อยให้แม่มันลก ให้แม่เสื้อหน่อยลกเนาะท่านผู้ชม
บ่บ่บ่เขาสิปันหายอยู่บ่
อ้าวขาขาเอาล้านกะสิบ่หายบ่ ยายจืนย่ำบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม
เขาบ่ปัน ลูกเองเอาเองบ่ได้สอนอภัยเด้อ
อืม บ่ได้สอก บ่ได้นับข้าวหมูพ่อบ่แม่เมื่อวานนี้ก็เจ้ายังบ่ได้จ่ายเงินนะยาย
บ่บ่ ว่านก็ไปตอนค่ำได้เช้าเอ็ดหมากคนได้
โอ้สเอ็ดพันกีบค่ามาค่าผู้เจ้า
คันคอยไปนับคันไม่คอยนับแต่เช้าเนาะเขาก็ได้เขาเช้าผู้ตอนเช้าเหมือนกันนะพอเขาบ่ได้นับเขามานับ
เอ้ยสิบหาบาทตอนเช้านะยาย
สิบห้ามาแต่คอยลกตะกี้คอยบ่ได้นับคอยบ่ได้มา
บ่
เออ
โอ้ขนาดนั้นว่ายาย
เออ
อ่ายายจืนใส่กะเพราลงไปท่านผู้ชม เป็นไง
ที่เมืองไงว่าสนีเอ้ย
อ่ะคนคนคนยาย คนสิซิมให้ดอก ถ้ามันเป็นตะกินอีหลีมันก็สิแซ่บแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่งกันหน้าตาก็คืออยู่ยายเอ้ยแต่ว่ารสชาติยังบ่ฮู้นำเด้อ ใส่เบิ่งให้ซิมแหน่ตักมายาย อืม ชิมกันเด้อท่านผู้ชม อืมพอดีหน่อยยาย อ่าท่านผู้ชม ไปแล้วคลิปนี้เขาก็สิลาคลิปเลย พบพ้อ กันคลิปต่อไปเด้อสบายดี